ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ผม BLACK อีกคืนเช่นเคยวันนี้เราในเกม PES 2021 วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Master League ครับ มาดูว่าผมจะเล่นทีมอะไรครับทุกคน ไม่บอกก็รู้เรามันสาวกผีแดงอยู่แล้ว ถึงจะกายแค่ไหนเราก็จะเล่นครับ เราจะมาทวงความยิ่งใหญ่ให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ อ่ะงั้นผมเอาเป็นไลแอนกิ๊กก่อนเนาะ เสื้ออันนี้ PES นี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นครับ PES 2021ต้องลองบ้างอ่ะ ไม่ใส่สูตรครับ เราเซอร์โอเคไป อันนี้ความไวของตลาดผมเอา ต่ำไว้เนาะเอาต่ำไว้ครับ โอ้นี่ครับเปิดฉากมาแล้วไลแอนกิ๊ก ก็จะเป็นช่วงแนะนำสโมสรครับ ต่างๆเนาะ โอ้แต่เสียงดนตรีไม่มีครับว่าผมไม่ได้เปิดเสียงดนตรีเนาะผมปิดไว้ครับกันลิขสิทธิ์ครับทุกคน มา ข้ามไปเลยครับ หรือผมจะไปเปิดเสียงดนตรีดีนะโอเคไม่เป็นไรมา น่าจะอันนี้เป็นแผนเป้าหมายครับ ตั้งแผนเป้าหมาย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวเรานี่ก่อนอาเกไปก่อน เราเน้นที่บอลลีกก่อนนะครับ เอเบครับก็สำคัญแต่ทิ้งบอลลีกไม่ได้อันนี้ก็ คำแปลเดิมๆนะครับของ PES เดี๋ยวถ้า patch ภาษาไทยมาเมื่อไหร่ผมลงแน่นอนครับน่าจะเสพในเรื่องได้มันกว่านี้เนาะ อันนี้น่าจะมางานแถลงข่าวครับ อ๋อเราเอากลางๆก่อนครับผมตอบกลางๆไป อย่างที่เราเคยตอบเนาะ มาแบบรีบๆครับไม่ในกิ๊กบอกเดี๋ยวจะพาแชมป์มาสู่สโมสรกับประทวงความยิ่งใหญ่ เริ่มต้น The International ครับเจออินเตอร์บาเยน เรอัลมาดริด พรีเมียร์ลีกเปิดมาเจอเชลซีเลยโอ้โหเล่นกูแล้ว เดี๋ยวดูก่อนที่ในทีมมีอะไรบ้างมันน่าจะยังไม่อัปเดตนะครับตัวนี้ อัปเดตยังไม่หมดเนาะ น่าจะต้องรอ DLC 2 ครับ ผมรู้แล้วว่าผมจะเล่นแผนอะไร ผมคิดไว้ในใจครับมาเราจะมาทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้เป็นยุครุ่งเรืองครับยุคของเซอร์นี่เลย เดี๋ยวผมขอขยับ line up ก่อนนะครับ ปีกนะครับอันนี้เป็นปีก2ตัวเราจะเล่นแผนยุคของเซอร์เล็กเนาะที่เล่นครับมาครับคนหลังจากที่ผมได้เซตนักเตะหมดแล้วเนาะพวกยืมตัวซื้อตัวครับในทีมผมมาเรามาหาตัวนักเตะใช้กันดีกว่า ตัวแรกที่ผมจะมาไม่ซื้อสักทีอยู่ไหนเอ่ยจอร์แดนซานโช นี่เลยลีกเยอรมัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ผมจะหานักเตะตัวที่น่าใช้นะครับเอาไว้ปั้นเนาะ จอร์แดนซานโชอยู่ไหนครับ นี่เลย20 ปีครับโอ้น่าปั้นมากครับ stat สูงมาก ซื้อไปเลยครับตังค์เราเยอะครับมหาเศรษฐีอยู่แล้ว ค่าฉีกสัญญาอ่ะเอาให้เต็มครับถ้าขายนี่ให้ไปเลย 15% แต่เราไม่ขายเอาสัก3 ปีก่อนครับ ถ้าเอาเยอะนี้เดี๋ยวมันไม่ให้นะครับ อ่ะโบนัสให้ไปครับเรารวย คุณรวยทำอะไรก็ไม่ผิดครับ นี่แมนยูต้องแบบนี้ อีกตัวหนึ่งฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ stat 83อายุ20 ปี ฮาแลนด์นี้ น่าปั้นอยู่นะครับเอามาปั้นดีกว่า เราฮาแลนด์มาเนาะ ไม่แพงกว่าซานโชอีก ผมไม่ถึงครับทำไมไม่ถึงเนี่ย อ่ะลองยื่นมาก่อนลองยื่นมาก่อนคูปาเมกาโน่นี่เลย22 ปี ไม่ซื้อสักที มันจะปั้นขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะปั้นขึ้นอยู่นะ ลองดูลองดู มีข่าวทุกปีแต่ไม่ซื้อสักที คูลูบารี่ครับถึงจะแก่แต่ก็เอามาใช้งานกันครับ เอาไปให้เต็มๆไปเลยถ้าขายให้ไปเลย 10% 3 ปี โบนัสเอาไป มันจะให้เราหรือเปล่าครับมาเอาแค่นี้ก่อน ซุปเปอร์สตาร์นี้มันไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราตาย ถึงไม่ก็โปรได้มาเอา top player ก่อน เอาเน้นเนื้อเรื่อง อ่ะแมตช์แรกเราเล่นเองเลยครับ โอ้รู้แล้วลืมซื้อใครเตเลสลืมซื้อเลยภาพอันนี้มันไม่ได้ปรับมาให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อนะครับ โอ้โหเจอกับอเล็กซิสซานเชสกับลูกากูโอ้ยเอาแล้วเล่นกูแล้ว มาครับอุ้ยมี กระตุกนิดนึง
Hello and welcome to you all as our coverage of the opening fixture of the International Champions Cup gets underway.
เสียง ภาคก็มีด้วย
It is a slightly new concept for some of you, but it is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since 2013.
นี่ ครับ แฮร์รี่แม็ก ไกวร์ โอ้น่า เตะที่เอเชียครับผู้ตัดสินหน้าตาเอเชียมาก ใช่ไหม
Interest in the competition has been phenomenal.
เตะที่เอเชียใช่ไหม โอ้ยภาพอย่าง
It has drawn in crowds of over 100,000,
สวย ครับ Master League นี้มันจะปรับ
which signal again that football is indeed a worldwide sport.
กราฟิกนิดนึงนะครับ อันนี้ patch ที่ผมลงไว้เนาะ ของ
It presents a rare opportunity for fans who cannot travel to watch their clubs or their favourite players to see them right on their own doorstep.
เพจตุ้มโค้ดครับก็ไปเสริม เขาได้ครับผมก็เอามา เล่นครับ ข้ามไปเลยข้ามมาเลย เอาแล้วเอาแล้วลูกากูลูกากูเล่นผมแล้วเรียบร้อย <laughs> เปิดมาก็เจอคอมยิงเลย ชิบหายแล้วลูกากูนี่บอกแล้วขายกูทิ้งใช่ไหมได้ยิงหัวเสียเลยครับ เปิดมาโดนลูกากูยิงเลย <laughs> ใช่หรือเปล่านี่เรามาเล่นเนี่ย หมอดูครับภาพช้า เลี้ยงกินตัวครับ ลูกากูโอ้โหตัวเซเบ้หลุดตำแหน่งครับแม็กควายก็ไม่เข้าครับ เล่นกูแล้วครับ โอ้โหภาพช้าเยอะมาก นี่ครับจิ้มมาลูกากู พลิกเข้าขวาด้วยครับไม่ได้เข้าซ้ายด้วยข้างไม่ถนัดนึกว่าจะพลิกเข้าซ้ายครับ นี่ครับล้อเลียนแม่งเลยครับโอ้โหโดนนะโก ไหลให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด ความเร็วมีเปิดโอ้ยไม่ได้เปิดโดนสไลด์อ่ะ เจ็บหรือเปล่านักเตะกูเนี่ย นี่เห็นไหมครับไม่บอกกูรู้ว่าเล่นครั้งแรกยังมีสอนอยู่เลย เปิดโค้งๆมา ไม่ได้มง ช่วยแล้วกู วานวิสก้าโอ้นี่ครับมันสไลด์ไปครับบอดครับเอาจังได้ ฟัน ไม่เข้ามาคันแรดฟอร์ด พลาดได้ไงครับจังหวะนี้ นี่ครับล้มครับแต่ลุกไวครับโอวานวิสก้าลุกไวมาก มาคันแรดฟอร์ด พลิกยิงเลยครับไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับเสียดายครับ มาเรามาต่อครึ่งนึงครับครึ่งแรกเราโดนนำอยู่1-0วิลเลียม ได้ไหมเดนนี่เจมอ้าววิลเลียมหลุดตำแหน่งแล้วสวยแล้ว เปิดมาจังหวะนี้ โอเคยังได้วันวิสก้า บูโน่เฟร์นัน บูโน่เฟร์นันไปแล้ว บูโน่จิ้มมาคาแรดฟอร์ด ยิงเลยดิ อะไรยังกิ๊กเสียดายโอ้ตัวมือครับทำได้ดีครับความพยายามสูง นี่ครับมาด้วยความเร็วครับเรดฟอร์ด หาเข้าแล้ว โอ้ใส่ด้วยขวาแต่มันยิงไปแปรมันใส่หลังเท้าครับ โอกาส2 ครั้งครับ เอาสวยแล้ว ลูกากูลูกากู เข้าโอ้โดนเลยครับ 2-0 ครับ จังหวะพลาดครับโอ้โหโดนแล้ว เรียบร้อยเลย เปิดเกมมาก็จะแพ้เลยนะครับเนี่ย ไหนว่าจะมาทวงความยิ่งใหญ่คืนให้ป๋าครับโอ้โห โอเคครับทุกคนโอ้โหแมตช์แรกเปิดมาก็โดนแล้ว2 เม็ดครับ <laughs> เรียบร้อยเลย นี่ครับมาต้าบอกโอ้ลูกากูมาแสดงความยินดีกับเพื่อน โอ้โหนี่ครับเต้นเย้ยกูอีก เปิดมาก็ยิงไปเลยครับ 2-0 มาเรามาลุ้นนักเตะใหม่กันดีกว่า ว่าใครจะมาบ้างอันนี้แค่ pre-season ครับ มาครับทุกคน จะมีคนมาให้ไหมซานโชยังไงซานโชมาครับเอามาก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยคาโน่เข้ามาด้วยครับนี่รับไปหมดรับไปหมด ฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ก็มาเอ้าซื้อเท่าไหร่มาทุกคนครับสวยสิครับเรารวยอยู่แล้วคูลิบารี่ก็มาเอ้านี่ไงนี่ไง เราจะมาเติมเต็มครับดันกลางดันหน้าดันกลางเรายังมีครับเรามี ปีกขวาเราจับผมจะจับแรดฟอร์ดไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ครับเปิดตัวนักเตะใหม่โอ้แต่มันเอาเป็นคูลูบารี่มาครับไม่ได้เอาซานโชมา อะไรครับเนี่ยฟ้าคูลูบารี่มัน stat มันเยอะกว่านะมันก็เลยเปิดตัวเป็นคูลูบารี่ครับ อยากให้เปิดตัวซานโชนะ ตอนนี้เราก็ทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน แต่ว่าผมต้องซื้อแบ็กซ้ายมาเพิ่มว่ะ ใครครับเนี่ยเขาคือใคร เท้าไหน เท้าขวาครับ ของอาร์เซนอล นิวสันโอ้โหแต่ speed เยอะมากอุ้ยน่าสนใจครับตัวนี้ น่าจะเอาไปปั้นได้นะครับ ลงมาอีกที่ของอันนี้เป็นปริสิตครับของเชลซี ไคฮาวเวต โรดิโก้ของลีด ไม่ใช่ครับอันนี้ โรดิโก้ของเรอัลมาดริดเท้าอะไรเท้าขวาอีกแล้วอีกได้เท้าซ้าย มาเรามาลองนักเตะใหม่กันครับโอ้เดี๋ยวผมว่า นัดนี้ผมให้คอมเล่นดีกว่าลองดูดิ ถ้าให้ มันเล่นเองจริงมันจะเป็นยังไง นี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบ กับบาเยิร์นมิวนิคครับนี่กัปตันทีมคนใหม่ครับ จากผลการโหวตของแฟนบอลครับ ให้ไปเลยครับโอ้โหบรูโน่ แฟร์นันเดส แต่ภาพทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยภาพออกเบลอๆนิดนึงครับ ว่า Master League เห็นเขาบอกว่ามันจะ drop กราฟิกลงนิดนึงครับว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับ มาเดอูสนามครับยังสวย เตะที่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้คูลูบารี่ครับลงตัวจริงซานโชฮาแลนด์ลงหมดครับนักเตะที่ซื้อมาใหม่ ก็มาเลยครับ แต่ภาคนี้มันไม่มีอบุนฟาติครับมันยังไม่อัปเดตเนาะต้องรอ DLC ครับนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนมันหายไปแล้วพวกซาเน่ครับหายหมดเลย โอเคมา ลองดูด้วยแผนที่เราใช้ให้มันจะได้ผลหรือเปล่า ผมจะลองยัดแผนนี่ครับ 4-4-2 ยกป่าครับ โจโจชิมิก โคแมน โคแมนยังไง ล็อก ไหลมาให้กอเลสกา โยกหนึ่งวะกอเลสกาปั่นติดครับบอลที่คูลูบรี หวดยาวขึ้นมานะครับฮาแลนด์หมุนบอลไม่ได้ครับเอาแล้วครับ กอเลสกา ไหลให้ระเบิดเลวานดอฟสกี้ ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟเดกา เอาแล้วครับแมนยูเกือบโดนครับ โคแมนอยู่ที่บอลโคแมนยังไม่ได้เปิดครับ จังหวะนี้ยังไง เลี้ยงตัดเข้าใน โจโจคิมิก คาราบายกมาจังหวะนี้คิมิก ได้ยิงไหม ตวัดเข้ามา บุรีเกี่ยวมาได้ครับ บอลที่อองโทนี่มาซิยา บูโน่ ฮาแลนด์ไม่ได้บอลครับโอ้โหโดนประกบติดนะครับ เดวานดอฟสกี้ คิมิกยิงตรงนี้เรียบร้อยครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0ครับ จากนี้ครับ โจชัวคิมิกครับเบอร์32ครับโอ้ย ดูภาพช้านี่ครับตัดบอลได้ครับ ไหลมาครับ ระเบิดเลวานดอฟสกี้ครับ โคแมนให้ครับกลับตัวยิงครับโอ้โห เอาแล้วครับนักเตะเรายังไงครับ <laughs> ซื้อมาอย่างเยอะ ยังไงโอ้โหไม่ไหวครับ1-0ครับทุกคน ของตัวนี้มาซิเยล ไหลให้ฮาแลนด์จิ้มนี้เรียบร้อยครับตีเสมอ1-1ครับจาก ฮาแลนด์ครับโอ้ยภาพ <laughs> มีบั๊กนิดหน่อยครับต้องขอไปด้วย ครับแพทยังไม่สมบูรณ์ครับ นี่ครับเอลีฮาแลนด์ครับ ตีเสมอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1ครับ จังหวะพลาดของกองหลังนี่ครับทะเลาะกันนะครับอุ้ยเจ้าอย่างคือบ่เข้าบอลเจ้าอย่างคือบ่เข้าบอล นี่ครับซานโชครับ โอ้โหลูกชอครับขึ้นมาสูงครับ กองหน้าคู่ครับ ไหลมาครับ มาเชียวปาดนิ่มๆให้ครับฮาแลนด์วิ่งมา เปียเลยครับ สวยงามมากครับ นี่ครับสะใจเลยครับ หน้าเบื่อหน้าเบื่อ เกมกลับมาเท่ากันแล้วครับ แต่วันนี้ยกมาระเบิดวันเมื่อกี้ ยังไม่ได้ยิงครับโอ้ยังเคลียร์ไม่ได้ครับคูลูบอรี่โอ้แน่นมากครับ ผ่านยากครับ ตัวนี้ยกบอลยาวมา หัวได้ครับโจโชคิมิกไม่ได้บอลที่ลูกชอ เกกาหัวยาวขึ้นมานะครับ ปาสกา มาติเนส โจโชคิมิกเล่นดีมากครับ เอา สับไกลไหมโจโชคิมิกสับไกลตรงนี้อุ้ยออกข้างครับ ขอไปออกหลังครับ จังหวะสับไกลครับนึกว่าหายแล้วครับเมื่อกี้ นี่ครับเล่นดีมากครับชิง 1-2 ครับกับแกสนาบีแล้วก็สับเลยครับ เดกอาไม่ทันนะครับนี่ครับเสียดายครับ ไม่ครับเปิดยาวมาเลยครับ ของตัวนี้มาเซียว หมุนมาได้ครับวันที่ฮาแลนด์ให้มาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดจะโดนไม่ผ่านครับบูโน่ยังเก็บบอลได้ บูโน่ไปให้ลูกชอลูกชอเปิดมาจังหวะนี้ฮาแลนด์มงลูกนี้ย้อยๆอู้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ฟานเดเบกอองโตนี่มาเซียว ขึ้นฟานเดเบก ยกมาให้อองโตนี่มาเซียวเอาบอลลงได้แต่ไม่ผ่านครับ จังหวะสวนกลับพอปาได้บอลให้บูโน่เฟร์นันเดส ลูกชอวนครับ เล่นไม่ได้ครับ ลูกชอให้บูโน่ โดนปั๊มครับระเบิดเดวานลอฟกี้มาช่วยเกมรับ ผมแมนโดนกับแม็กไกวยังไงครับ ไหลมาให้โจโชคิมิกเจอคูลูบอรี่ครับ ใดครับชนไหมครับนี่ครับ เด็กอารับนิ่มๆครับ สาดยาวขึ้นมาเลยครับ จาโร่ หาแลนไม่ถึงบอลครับจังหวะแทงไม่ทะลุสักทีครับ โจโชคิมิก ระเบิดสเตมันกี้ยิงเลยครับไม่เข้าบอลครับพอบอกว่า ยกมาจังหวะนี้คูลูรี่มงมาได้ครับ บอลที่พอบอกว่า หาแลน ให้องโตนี่มาซิเยาไม่เล่นบอลครับ โอเคครับทุกคนหมดเวลากันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไปครับ1-1ครับ โอ้โหได้แค่แต้มเดียวครับน่าจะไม่ได้แชมป์แน่นอนหรือเปล่าครับแบบนี้
Certainly had some good moments, Peter. There were plenty of encouraging spells that more should have become.
ต้องดูอีกคู่ครับอีกคู่ยังไงครับ อีกคู่เรอัลมาดริดชนะ 1-0 แบบนี้เรอัลมาดริดได้แชมป์แน่นอนแล้วครับ โอ้โหยังไงครับเปิดมาอุ่นเครื่องก็เรียบร้อยครับ <laughs> ทำไมไม่มาครับอเล็กเทเลส ตัวนี้ก็น่าปั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ผมอยากได้กองหลังอีกสักตัวหนึ่งเนาะ หรือว่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนดี นี่ครับจอแดนซานโชครับเปิดตัวครับ โอเคครับทุกคนนั้นก็วันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะมา เสริมนักเตะคนไหน อันนี้ก็มารอดูนะครับหรือว่าใครยังผมเสริมนักเตะตัวไหนก็แนะนำมาได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายครับ